จะมีอะไรไหมเนี่ยอย่านะเว้ย ยิงนะ ยิงด้วยขวดมะเขือเทศนะเว้ย มาแล้ว เก็บขยะสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า cleaning redlive ซึ่งเกมนี้นะครับจะทำให้เราเหมือนแบบไปจำลองเก็บขยะคนเก็บขยะ คนเดียวกลางคืนเหงาๆเหมือนจะต้องเปิดตรงนี้มั้งวิธีการเล่นไม่มีบอกเลยกูต้องเล่นเอง ทีลงไป น่าจะ feel นี้แหละมั้งเก็บขยะไปเรื่อยๆถ้าเราเก็บอะไอ้ป้ายตรงนั้นน่าจะหายไปใช่ไหมถ้าเราไม่เก็บก็คือน่าจะไปไม่ได้เหมือนเป็นแบบด่าน stage เนาะ อันนี้ก็จะหายไปใช่ไหมปรึ้งโอเคซึ่งวิธีการเล่นก็น่าจะประมาณนี้ เฮ้ย มีเพลงด้วยเหรอมีเพลงให้ฟังด้วยโอ้โหนี่แหละถึงไปคนเดียวก็ไม่เหงา เลี้ยวซ้าย ใช่ไหม slow down ช้าๆหน่อย เวท ชน ไปสักที เพลงดับแล้วกูเหงากว่าเดิมเลยจ้าโอ้โหขอบคุณเพลงที่ทำให้ เฮ้ย Welcome to Red View นี่ไงเมือง Red View มาแล้ว มาแล้วกูมาแล้วมาเก็บขยะแล้วค่ะที่ไหน มีทางกั้นด้วยอ่ะเกิดอะไรขึ้นปะนี่โอ้โหบ้านเงียบเหงามาก แล้วไหนขยะไม่เห็นมีสักถุงเลยหรือว่าตามทางมัน เฮ้ย ทำไมเสียงเพลงมันเปลี่ยนนะ ทำไมมันหลอนนะ เอาดีๆไม่ตลกไม่ขำ มึงเก็บขยะมึงเริ่มมึงเลยเหรอ แค่มาเก็บขยะนะเว้ยเราค่อยๆคุยกันได้เมื่อกี้นะอุ้ยทำไมเพลงมันบิววะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคืออันนี้คือต้อนรับเหรอ เริ่มต้นงานที่สดใสแต่บรรยากาศในเมืองนี้คือมันไม่มีใครเดินเลยไงกูถามจริงๆมันไม่มีใครออกมาเดินเลยแล้วบรรยากาศออกจะเย็นช่วงนี้อากาศหนาวหรือว่าเขานอนเขาแบบหนาวไง หรือมันหนาวเกินไปว่าเขาเลยแบบไม่กล้าออกมา เลิศเลยล่ะ อุ้ยหมาโหนมาโอ้ย หมาโหน เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะไฟเสียไฟเสียอ๋อไฟเสียไฟเสีย เลิกเสียได้หรือยังข้างหน้ามันมีเป็นถังอีกมั้งนะเห็นเป็นถังอะ นี่ไง เฮ้ย อะไรเนี่ย เอา ซอสมะเขือเทศ ใครมาทำหกเอาไว้แถวนี้เนี่ยถังขยะก็มีข้างในมึงไม่ทิ้งมันลงให้มันทำลงถังล่ะเฮ้ยมีจดหมายด้วยอะ ป้ายนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ปกติไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ slow down เนี่ยเหรอ อ้าวเราเคยมาเก็บที่นี่มาก่อนเหรอ อ้าวนึกว่าเราเป็นแบบพนักงานใหม่ ข้างหน้ามีถังหนึ่งโอเค ว้าย ใครอยู่ข้างล่างมึงเผยตัวตนออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยทำไมกูขับเอียงอะไรขนาดนี้นะโอ้ยมึงบ้าหรือเปล่าวันนี้มีป้ายด้วยจ้า อ่านก่อน พวกเขา ซ่อน กำลังซ่อนจากคุณเหรอ โอเคอุ้ยทำไมมันเกินกาดอย่างเงี้ยอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางเลยมึงทิ้งขยะกันยังไงเนี่ยโอ้ มา ว้า อีเมียผีกูตกใจหมด โอ้ขวัญเอ่ยขวัญมาก็แค่แมว แล้วมึงโอ้ โอ้ว้าวใครเขาตกใจกันก็แค่แมวไม่มีหรอกแมวน่ารักจะตาย ว้าวตรงนั้นมีจดหมายด้วย คุณดีในสิ่งนี้เหรอวะแบบคุณแบบเก่ง โอ้ยตรงนู้นมีอีกทำไมมันล้มอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวขับไปใกล้ๆดีกว่าเพราะว่าขี้เกียจเดินไม่ใช่อะไรขี้เกียจจ้า โอเค เฮ้ย ตรงนั้นคืออะไร อะไรอ่ะ เหมือนดวงตาเฮ้ยใครมอง ออกไปนะอีโรคจิตอย่ามามองแน่จริงก็มาสิกูมีถุงขยะมามึงมา มึงมา เฮ้ยนี่ไงอาวุธเก็บได้ไหมเนี่ยอาวุธเก็บ โอ้ยเก็บไม่ได้อาวุธอุ้ยดอกเป็น prop เฉยๆแต่มันไม่มีมีดตรงนั้นวะ มีมีดได้ยังไง เอาเลยมึงมามึงมา เฮ้ยเสียงอะไร มึงใครเนี่ย ฮะ อ้าว เป็นอะไรเนี่ย ฮะ <laughs> อะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ อาจจะเป็นกระดาษของเด็ก อ้าว ขึ้นรถมาทีเดียวหายเลย อะไรจะเนี่ย กูงง จังหวะนี้ใครไม่งงกูงงอีแท่นนี้นะคืออะไรเนี่ย หรือเมื่อกี้แล้วตาฝาดวะ แต่จดหมายมันเหมือนแบบกับว่าบอกใบ้อะไรบางอย่างปะ ซ่อนจากคุณ คุณเก็บความลับได้เก่ง เก็บความลับอะไรวะ กูไปทำอะไรเนี่ยกูไปทำอะไรพวกมึง ฮะ โอเคไปดีกว่า อะไรก็ไม่รู้ว้าวโอ้โห โอ้ยเปิดไฟว่าหลอนแล้วมึงปิดไฟอีกอันนี้คือ มึงอัตโนมัติเลยเหรอทั้งเมืองโอ้โหบรรยากาศคือแบบ มันมืดนะแล้วไม่ชอบอะไรมืดๆอ่ะ มันน่ากลัว แล้วมาปิดไฟอะไรตอนนี้เนี่ยตรงนี้ไม่ถูกโอเค รีบไปดีกว่าอีดอกน่ากลัวยี่อะไรก็ว้าย อีบ้า โอ้ยมึงรั่วถูกเวลาจริงๆเลย ช่างสรรหารั่วถูกเวลา เก่งเหลือเกิน เก่งให้ตลอดนะ เลี้ยวซ้าย เอาเลี้ยวซ้ายเบ้มสิมึงบ้าหรือเปล่าเลี้ยวขวา <laughs> อีบ้า <laughs> มึงเบอร์เนี่ย มา เขาทั้งหมดรู้ความลับของคุณ อะไรอ่ะ ช่างแม่งแล้วกันไม่สนใจเลยอุ้ยอะไร อะไร เฮ้ย เฮ้ย ใครปาหินมาโดนกระจก แล้วมาทำกันอย่างนี้ ใครซวยล่ะ กูสิ กูซวย เฮ้ย ซอสมะเขือเทศ แล้วปาเข้ามาทำไม กูไม่ได้กินเฟรนช์ฟรายตอนนี้ไม่ตรงนี้มีไฟนะเนี่ย ดีดีดีตรงนี้มีไฟ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ โอ้ทางตรงยาวๆมืดๆ ไม่มีบ้าน เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไร เฮ้ยมันแดงอ่ะ วันแดงเดือด อู้วันนี้อารมณ์โกรธชั่ววูบ อารมณ์โกรธ ว้ายใครกรี๊ด ใครกรี๊ด อย่าเพิ่งกรี๊ดใจเย็นๆ พี่มาทุกวัน ไม่ต้องกรี๊ด slow down กูไม่ slow เลยเหี้ยกูไปเลยจ้า จังหวะที่กู โอ้กูไม่ slow กูหยุดเลย หยุดให้ก็ได้ ชนเลยชนเสา ไฟสีแดง สัญญาณไฟจราจรสีแดงเหรอ เฮ้ย ทำไมป้ายมัน เฮ้ยหรือว่าคำว่า slow down เนี่ย มันขึ้นมาตลอด เราอะอาจจะเคยทำงานนี้มาก่อน เราอาจจะเคยไปขับไปชนเขาใช่ปะแต่มันมีคำว่าป้าย slow down อยู่ คือมันแปะเต็มแบบเต็มถนนไปหมดเลยอะแต่เราไม่ได้ slow ไง เราเลยแบบอาจจะเกิดอุบัติเหตุไปชนใครบางคนเสียชีวิต แล้วเราก็ไม่ได้รับผิดชอบ อย่างนี้หรือเปล่า หรืออะไรยังไง ใส่ไข่กุ้ง ว้าเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรวะ อะไร เสียงอะไร เฮ้ยใครอะ ไปนั่งอยู่ตรงกูได้ยังไง มึงขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เชิญ กูไม่ได้เชิญใครมาเลย เดี๋ยวมึงลงมาเคลียร์หน่อยดิ มามึงลงมาอะไร ถ้าขึ้นไปจะมีประเด็นไหมเนี่ย อ้าว หายไปแล้ว แต่แอบงงอยู่ว่าคนที่ขึ้นตรงนั้นเราอะคือคนเดียวกับตรงที่เราเจอตรงนั้นหรือเปล่า ตรงนั้นอะ ที่มันเป็นแบบดวงไฟตาหลอกๆอะที่มันเราเดินไปหามันเหมือนเป็นลังกระดาษแผ่นๆกูงง เฮ้ย Goodbye Redville จบแล้วเหรอ ไปเลยพี่ ไปเลยพี่ ไปเลย ไปเลย วู้ กูไปแล้ว จะมีอะไรไหมเนี่ย อย่านะเว้ย ยิงนะ ยิงด้วยขวดมะเขือเทศนะเว้ยว้า นี่คือเวลาที่คุณจะได้เจองานที่แท้จริง คืออะไรอ่ะ ขับรถชนคนน่ะเหรอ โอ้โห โอ้โห นี่คืองานที่แท้จริงเหรอ งานที่แท้จริงของเราคือการเก็บศพเหรอ โอ้ย ขอโทษนะลูก แล้วงี้ใครซวยล่ะ โอ้ย จบแล้ว เบาเสียงก่อน โอ้โห กูเนาะ โอเค อันนี้คือจบแล้ว ก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะสรุปทั้งหมดก็คือเราอะน่าจะไปแบบชนใครเสียชีวิตก่อนนั่นนี่หรือเปล่า แล้วอันนี้คือเหมือนมันเป็นการรีรันให้เราดูว่า เนี่ย แกชนแล้วแกไม่รับผิดชอบนะ แล้วแกเก็บหายไปเลย แต่ว่าคนบางนี้เขารู้ไง มันมีคนรู้ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบให้นาเล่นเกมอะไรแบบนี้อีกเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กันเยอะด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันเกมหน้านะ